กำลังจะยิงบนหินเลย
มาสองว่ะ อุ๊ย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 เกือบตายพี่อะ กะจะลุมกูยาวๆเลยใช่ไหมพวกมึงเนี่ย มันชอบติดไม้ว่ะพี่ไม่ชอบเลยมาละ
โอ้แล้วมึงก็แคมป์กันอยู่ตรงนี้ มันข้องอะไรกับเรามันยิงอยู่
เดี๋ยวหาว่าเราโปร
ระวังระวัง vs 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 ระวัง รอนะรอนะรอนะเดี๋ยวพี่ยิงมัน เอ้า กูว่าแล้วบอกให้รอ
อ๋อมันจะตัวข้างบนไม่เห็น
เออ
โอ้ผมไม่เห็น
รีบๆเกิดแล้วรีบๆดันมาเลย
ฝั่งนี้มันง่ายมากเลยพี่แม่งเห็น
เนี่ยเกิดอีกแล้วไอ้เหี้ย VS อ่ะ
มันอยู่คนเดียว
เหมือนจะมี VS 2ตัวนะ
มีตัวเดียว เอดับอ่ะ
เอ้ยมันมีสองตัวว่ะมันอยู่ข้างหลังต้นไม้หนึ่งตัวแล้วก็ตรงหินหนึ่งตัว
อืม
เล็กอ่ะ
ตรงหินหน้าพี่เนี่ย
เออ
เย็ด
อ๋อโดน เจ็บไหมคิม
เอ้ยเนี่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 ย
เจ็บดิ
ลีลามากนะหนูอ่ะ
อุ้ย หลังก็
โอ้กูตายเยอะ
พวกมันเยอะนะ
หลังก็มา
ไม่น้อยนะ
โอ้เกิดไกลพี่
มันสไนมันเยอะไงพี่
เนี่ยมันรอขวาดันมาแล้วมันก็จะดันพี่เลยเนี่ย
แอนใหญ่เฉยอ่ะไม่ดันมา
แต่มันก็ไม่กล้าดันนะพี่ไงเพราะมันแตกสองรอบสองรอบแล้ว อืมโอเค ผมคงต้องเอาจริงแล้ว
นั่น นั่นว่าละไอ้เหี้ย
หัวร้อนหัวร้อน
เปิดรอกูไม่
โอ้โห SDB หายไม่ได้ได้
จริงไอ้เหี้ย โอ้โหจริงชิบหาย
ไอ้ยีเกิดกับกูเฉยเลย มันยิงกูตาที่แล้วอ่ะน้อง กูอะไรวะ ไม่นะหลังเกิดไม่นะ
โลกตายเลย
ร้อน ตายปะวะ ตัวโคตรถึกเลยไม่ตาย เฮ้ยมึงคนหรือผีวะเนี่ย มึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า แขนขา โอ้โหเอาอีกแล้ว เข้าหัวหน้านัดไม่ตาย แกระวังนะมันเข้ามาแล้วน่ะ
โอ้แต่ที่นี่เจ็บนะ เออ
ตาย
อีกตัว
เดี๋ยวรอเรากลางก่อนพี่เบลยิงให้ได้ปะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้แคนดันเต็มพี่
เหรอ
เปล่าจริงหรือเปล่า
5 ตัว ดันไปหาพี่อ่ะคนเดียว
<laughs> What the fuck
พี่โชว์ไฮไลท์
โอ้อะไรวะ ไม่ละ
เออ
พี่โชว์ไฮไลท์เก็บทีละห้าของที่ผมเลย ลงยูทูบ
เอาเดี๋ยวพี่เบลเอา5 ตัวนี้ให้ผมดูหน่อยดิเอาเป็นไฮไลท์เลยเนี่ย กระสุนผมก็จะหมดแล้วอ่ะ โอ้โหเลสโซนโคตรนาน ผมมีสิทธิ์ตายแล้วแหละพี่เบล
มันแหลกอะถ้ามันไม่แหลกนี่โหรู้เรื่อง
พี่วิ่งเข้าชาร์จพี่เบลกี่ตัววะนะ ไม่ได้ช่วยพี่เบล อยากหน้า ลองชาร์จ
โอ้แตกสองโอ้ ต้นไม้อีกหนึ่งตัวพี่เกิดอีกหนึ่งตัว
เกิดหนึ่งนะแคนเกิดหนึ่งเกิดหนึ่ง แคนเกิดหนึ่งนะ ตรงเราเนี่ยเกิดหนึ่ง แคนมาแคนมา
โอ้แตก พี่มีคนมาแล้วหนึ่งตัว
พี่เบล เฮ้ยโดน ปั๊มยาไม่ได้อะเบื่อตรงเนี้ยเนี่ย
เกิดสองตัวพี่ด้านหน้าเอาหุ้ย
โดนข้อสองหน้าตายว่ะ แม่งวงเสียแล้วไอ้สัส
ต้นไม้ต้นไม้
รอครับรออยู่
แตกหนึ่ง
แต่ว่าตรงไหนวะพี่เบล แตกแล้วเหรอ แตกหนึ่ง ยืนทำอะไร
เออใช่ตรงนั้นน่ะมีหนึ่งตัว
เอ้ามันยืนดีแต่วะ อ้าวสไนได้เลย
หมดแล้วใช่ปะ
เอาผมได้สไนเฉยเลย เดี๋ยว ได้ DPM เย้กูได้ DPM มาเลย ไม่เอานะฝั่งนู้นไม่มีนะ ไม่เห็นแล้วอ่ะพี่น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่เคยเล่นมาดีๆเลย
ไม้ไปดูมัน
หมดป่ะ
โอ้ยเหี้ย
พี่ยิงตรงหินให้ผมเลยที่ผมไปไม่ได้อ่ะปกติ
หมดป่ะหมดป่ะ
เดี๋ยวต้องพา
มันเกิดมาเรื่อยๆเหรอพี่
ผมไม่เห็นแล้วนะพี่ผมไม่เห็น
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วซ้ายมือซ้ายมือไอ้ใครวะเนี่ยคิมเหรอ
แตกสาม
ร้อยแล้ว
ครับผม
โอเคแล้วก็มีตรงหินน้อยๆนี่หนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
โอเค มันแหลกว่ะ
ใช่ใช่ผมเห็นคนเดินว้าวอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะหนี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 เฮ้ยคนนี้อย่าโดดมั่วอย่าโดดมั่วฮัลโหล
เฮ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรวะ วะ
เฮ้ยเข้าซ้ายแล้ว เข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายเข้าขวาแล้วเข้าขวาขวา
แตกสี่
อ้าว
โอ้ยโทษทีพี่ยิงโดนเองไอ้บ้า
โอ้ตายแล้วพี่
แตกห้าไปดิ
เดี๋ยวมีตู้ตรงนี้ป่ะ
โอ้ก็บอกไอ้ทีโมก็บอก
ถ้าไม่มีผมใช้ดิส ผมไปที่นอน
พี่หาพวกพี่แล้วนะตัว
ตรงไหน
ด้านหน้าแหละแถวซ้ายๆมือหน่อย
DTA ได้ตรงไหนอะกดดูยัง
ผมไม่มีเสียง
ดีเอตรงหลังต้นไม้กลางตรงทางเข้าอ่ะ นอนตรงดีเจเลย
เออเอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยก็ได้ เพราะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าพี่ยิงหรือเปล่าเพราะพี่ยิงไปเยอะมาก
เร็ว
แตกห้าแล้วทำไม
ไม่รู้ว่ามีสไนอยู่หรือเปล่านะเห็นมันมีสิ่งจะสไนอะไร
ฮัลโหลไฮไลท์ได้ป่ะเมื่อกี้ เนี่ยยังไม่ตายเลยเนี่ย
พี่เบลนี่ถอนหายใจเลย
ตาก็จะปิดไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรหรอก
ให้ใช้ ไอ้ที่ติดอะ
โหมันจะหยุดทำไมวะน่ะ ดิจิมอนไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไป เกมเลิฟ
ขวาเกิดเหรอเฮ้ย
เฮเว่น
ขวาบนขวาวิ่งไปแล้วแทน เพราะมันก็ไม่มีปืนอะไรเยอะ ต้องเอาปืน จับ สอง สองอะไรแทนเนี่ย เฮ้โดน
โอ้โห assassin แล้วเพื่อน
<sighs> โล่งใจเลย เมื่อกี้แม่งโดนโถมคนเดียวเลยอะ
ผมไม่ยิงรัวๆ
ไม่น่ารอดนะจังหวะนั้นนะไม่น่ารอด
เนาะ ว่าปะ
ครับก็เหมือนเราโถมมาซีก็
ผมเปล่าพี่ผมเปล่าบอก
อ๋อ
เป็น
เดียว
อ๋อ
โคตรหน่อม
ถ้าฟุกคงไม่อยู่มาถึงขนาดนี้อะ
แต่ดอนเบลเอ้ยดอนบอล
อี มันแหลกอะถ้ามันไม่แหลกนะมันลื่นนะมัน
เออแหลกๆที่เราเจอสไนอ่ะ
จะดีกว่านี้
เฮ้ยมันมี vss ด้วยเหรอ
เอากระสุนเปล่า
ขวามาขวามา
ขวาซิกขวาซิก
เฮ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกอ่ะ
เล็งตอนเล็งหาคนอ่ะ
ยิงหลังมันได้ไหมยิงหลังมันได้ไหม
ไม่ได้
แคนยิงหลังมันได้ไหม เดี๋ยวพี่ล่อให้นะยิงหลังมันนะ พี่ล่อให้ละเดี๋ยวเองยิงหลังมันนะ เอาให้ตายเอาให้ตาย
ตายตายพี่ตาย
โอเคสวย สวยสดงดงาม
มา
เรา ต้อง
อุ้ย ห้า เออ
อ้าวหลุด
อ้าวไอ้เหี้ยหลุดเลย
โอ้ยโทษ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 มันมีตัวด้านขวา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 เออ
เนี่ย
นั่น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 
หลุดป่ะมันหลุดป่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ แคนโผล่พอดีเลยเมื่อกี้แม่งดีนะไม่เข้าหัวไอ้เหี้ยไม่งั้นหัวแตก
อืมพี่ หน้ามืดอ่ะเออ
หน้ามืดเลยเหรอ
เออมองตรง
อันนั้นโดนแค่หลังนั่นน่ะ
เออนั่นดิหน้ามืดเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ขวาเนี่ย ถ้าเองจะชาร์จเองต้องวิ่งตรงๆแล้วเดี๋ยวพี่ล็อกให้ แต่ไม่ต้องชาร์จก็ได้ถอยหลังมาเลยก็ได้ถอยหลังมาอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยเห็นปะต้นไม้ซ้ายเนี่ยจะดีกว่าตรงหินนั่นมันเป็นแบบว่า มันยิงได้ เออถอยถอยให้ถึงนั่นแหละแค่นั้นแหละ
เนี่ยเข้าหัวนะ
คนเกิดใหม่น่าจะไปชาร์จมันนะเมื่อกี้
อยู่ตรงไหนพี่
ไอ้เหี้ยแม่งบ้าว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเคาะพี่เหรอ
บอกหน่อยเถอะมันอยู่ตรงไหนชาร์จให้หน่อยวิ่งมา
อ่ะจะชาร์จก็ชาร์จไปจะชาร์จป่ะไม่ชาร์จก็ถอยเออแค่นั้นแหละจบ